สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง LAKID FARMSHOP นะครับ วันนี้ผมจะพามาลากปลา EP สองนะครับ ตอนนี้ก็ ลมแรงมากครับ ฝนน่าจะไปแล้วนะครับ เราจะลากอีกอวนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะทันเก็บก้นบ่อหรือเปล่านะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเราก็จะลากไปขึ้นตรงนู้นนะครับ นะครับ ไป EP สองแล้วนะครับ ลากอวนลงไปก่อนนะครับ นี่ เราสูบน้ำข้างบนแห้งหมดแล้วนะครับ สูบเรื่อยๆครับ ลากอวนลงไปก่อนนะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ลมอยู่นะครับนี่ ไม่เหนียวเท่ากับอันข้างบนครับ อันข้างบนนี่เหนียวมากเลยครับ ข้างล่างนี่ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ นะครับ โอ้ย นี่นะครับ ดึงกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝนน่าจะไปแล้วครับนี่ ไม่ตกแล้วนะครับ ปลาคงเหลือไม่เยอะแล้วครับ เดี๋ยวลากรอบนี้ก็ น่าจะเก็บก้นบ่อได้ครับ โอ้ ยังลมอยู่นะครับนี่ นะครับ ข้างล่างก็แข็งครับ ข้างบนเป็นเลนนะครับผม อึ๊บ ครับ โอ้โห เอาละครับ เราไล่อวนกันครับ ไปช่วยลงวู้ไล่อวนตรงนู้นเลยครับ ข้างๆหล่มอยู่นะครับนี่ วันนี้ลากสองคนกับลุงบู้ครับลุงหลานไปหาหมอครับ อ่ะ อุ้ยผมอยู่ตรงนอกลุงบู้อยู่ตรงไหนมา มาตรงไหนพี่
จักกาเลยไอ้จักกา
เยอะจริง ก่อน โอ้ นี่ครับ
เนี่ย
นี่นะครับ เราก็จะไล่อวนให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปเจอกันตอนลากเสร็จเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ลากปลามาถึงฝั่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลาเยอะมากเลยครับ นี่นะครับ ไป โอ้เห็นไหมครับกระโดดออกเลยนะครับนี่ ปลาเยอะอยู่นะครับ
มาทำไมอ่ะ ไปดูโน้นนี่
นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะ สาวอวนขึ้นให้ลุงบู้ก่อนนะครับ นี่นะครับดึงขึ้นมา นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนขึ้นปลาเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำการคัดปลาก่อนนะครับ คัดแยกไซส์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยกันนะครับเหมือน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมการคัดกันเลยครับครับตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วนะครับนี่นะครับเราก็ เอาปลาปล่อยแล้วนะครับอ่ะ ไปนะครับขึ้นไปเอาปลา โอ๊ย
เนี่ยแต่ได้ออกเองเลย
เอายก อึ๊บ โอ๊ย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  นี่ครับ ปล่อยปล่อยเลย
ปล่อยไว้
ไปเลย พอแล้วไม่มีลากแล้ว พอแล้วไม่พอ ผมเจ้าไปลาก ผมเจ้าเก็บเลยก็ได้
คว่ำเลยวะคว่ำคนเดียวเนี่ย แสดงฝาเบียงกันออก
โอ้ โอ้โห
พอพอ มีป่าน้อยครับขึ้นวะ บุญคิดไปให้เนี่ย
ครับหมดละ ร้อยกว่ากิโล นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปปล่อยปลาเล็กอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ